ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ ยังมีซีฟู้ดเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบกุ้งนะคะ ก็กุ้งตัวใหญ่ตัวเป้งๆเลยค่ะทุกคน ราคาแค่สองใบแดงมีทอนค่ะและใครที่ชอบหมูโคโรบุตะนะคะทุกคนจุกๆเลยค่ะเยอะมากๆ ไม่ได้มีแค่กุ้งนะคะทุกคนเขายังมีหอยปู เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆสำหรับสายบุฟเฟ่เลย นอกจากจะมีเครื่องเคียงแล้วยังมีขนมหวานอีกมากมายให้เลือก และรสชาติอร่อยนะคะ น้ำจิ้มของเขาอร่อยมาก บุฟเฟ่แบบซีฟู้ดก็มีนะคะ แต่ราคาเขาจะอยู่ที่สามใบแดงมีทอนค่ะ ส่วนลูกตาลเลือกเป็นบุฟเฟ่โซนธรรมดาค่ะ แต่ก็ยังมีซีฟู้ดให้เรานะคะ กุ้งตัวใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน นี่แกะกุ้งโชว์และกินโชว์ไปหนึ่งกรุบจ้า อร่อยมาก กินแซ่บค่ะ ยังไม่พอนะคะ จ้วงเอาจ้วงเอา แน่นอนพลาดไม่ได้นั่นก็คือของหวานค่ะ ของเขามีหลากหลายให้เลือกมาก ตาลเลือกเฉาก๊วยนมสด ทับทิมกรอบ ราดน้ำกะทิค่ะ ตบท้ายด้วยไอศครีม ที่นี่เขามีของกินเล่นขนมหวานที่อร่อยมากค่ะ รีวิวแบบไม่อวยเลย ต้องมาลองชิมและมาลองทานดูนะคะ จะรู้ว่าอร่อยจริงไหม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ